สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้ามาก็พากันมาทำมาหากินค่ะ ตกเบ็ดตกปลาค่ะ เห็นไหมคะ มาหย่อนเบ็ดไว้นี่ค่ะ แม่น้ำเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย <laughs> เห็นไหมคะ สี่คันเบ็ด เพื่อนๆเห็นไหมเนาะ อันนี้แยงตาเนาะเพื่อนๆเนาะ แสงมันแยงตา เนี่ยค่ะ อีกอัน นู้น เดี๋ยวพาไปดูปลาว่าพ่อลุงได้หรือยัง ได้มาสดๆ ร้อนๆค่ะ ประมาณ น่าจะ2 โลอยู่ตัวใหญ่ใหญ่ <laughs> ไปส่งถ่านกลับมาพ่อลุงบอกโอ้พ่อลุงบอกว่า แม่เมืองปลาได้ปลาตัวหนึ่งแล้ว ก็เลยมาดูกันเนี่ยค่ะเพื่อนๆปลาขังไว้แล้วเอามาดูซิ เห็นไหมคะ เขาขึ้นมาให้ เพิ่งได้ตัวเดียวนะคะ เพื่อนๆเพิ่งลงมานะคะอุ้ย นะ <laughs> ทำมาหากินเนาะเพื่อนๆเนาะ ดีกว่าอยู่เฉยๆเหลือกินเราก็ขาย ทำใส่ตู้เย็นไว้อู้น โอ้มันเช้าอยู่ แยงตา เอาก็ซ่อมให้หน่อยเถอะเขาไปเอาหลักอะไรก็ไม่รู้เขาบอกอยู่เมื่อกี้ ไม่ได้ฟัง โอ้เพื่อนๆเห็นไหมโอ้ ทำไมมันรกเป็นดงอย่างนี้เนาะ เมื่อวานนี้เขามาอันเนี้ยเอาไม้มายูยูสวะออกเห็นไหมคะ มันจะเป็นทางปลาเข้ามา เห็นไหมคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายค่ะ น้องมาเห่าอะไรเนาะอยู่หน้าบ้านไม่ใช่เขามาซื้อถ่านเหรอ โอ้ย ดูเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ ดูปลาเนี่ยเห็นไหม เขาเห็นปลากระเพื่อมอยู่ตรงเนี้ยเท้า ปลากระเพื่อมมันมาเป็นทางอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ มันมาหลายตัว แต่ว่าพอตัวหนึ่งติดเบ็ดแล้วมันก็จะตกใจไปเนาะเพื่อนๆเนาะ นู้นก็หากินอยู่แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ ว่างสะดวกก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะเพื่อนๆ <coughs> สวัสดีนะคะ เพื่อนๆจะไปดูหน้าบ้านค่ะ น้องมาเห่าใครก็ไม่รู้เขามาซื้อถ่านมั้ง